สวัสดี FC แฟนเพจนะทุกท่านนะและ FC ทางช่อง YouTube นะที่ติดตาม ทางเพจอู่แง้เจริญการช่างนะฮะวันนี้ Toyota Vigo เครื่องยนต์ 2KD หรือ 1KD นะคันนี้ เครื่องยนต์ 3,000 นะมาแก้ปัญหาเรื่อง น้ำมันรั่วซึมนะ ตรง ปั๊ม common rail นะหรือว่าตรงปั๊ม ปั่น power นะ ปั๊มปั่นลมนะมีปัญหานะ น้ำมันเครื่องเยิ้มรั่วไหลออกด้านหลังของ เครื่องยนต์นะด้านเครื่องเดี๋ยวไปดูพาไปดูก่อน แต่เราแก้ไขไปแล้วนะฮะแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ FC นะไปเปลี่ยนชุด timing มาเพิ่งไปเปลี่ยนมานะฮะ แต่ก็โชคดีนะที่มาแก้ไขแล้วก็มาเจอสาเหตุนี้ไม่งั้นนะครับ วิ่งวิ่งไปเดี๋ยว สายพาน timing นะฮะกระโดดข้ามร่องนะฮะเครื่องยนต์พังนะเจอบ่อยนะใน Toyota Vigo นะครับ เรื่องอะไรนะสำคัญนะครับ เรารื้อนะฮะชุด ปั๊ม common rail นะฮะแล้วก็ ปั๊มปั่น power นะด้านล่างนะครับ ออกมาเปลี่ยนชุด O-ring นะฮะตัวนี้มันเกิดปัญหาต่อเนื่องคือ ตัวดันสายพาน timing ตัวนี้นะฮะเพราะว่าตอนเรารื้อออกมานะเราก็ต้อง เช็คนะแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะไปดู ว่าตัวไหนมันเสียนะตัวดัน สายพาน timing นะตัวนี้นะเดี๋ยวพาไปดู ตัวที่ทำให้น้ำมันเครื่องรั่วก็คือตัวนี้นะ O-ring ปั๊ม common rail นะส่วนตัวนี้เป็น O-ring ปั๊ม power นะครับ แบนหมดแล้วนะหมดสภาพนะเลยทำให้น้ำมันเครื่องมันรั่วออกไปนะ ก็ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญนะที่นำมาเล่าให้ฟังนะก็คือ มันก็มองยากนะ ว่ามันจะเป็น อะไรแท้หรือว่าอะไรเทียบนะ มองยากจริงนะ แต่ผมเข้าใจนะว่าตัวนี้น่าจะเป็นอะไรเทียบนะ เห็นไหมครับ มันกดลงแบบนี้ไม่ได้นะสำหรับ ตัวดัน สายพาน timing นะ เรากดลงไม่ได้นะต้องใช้ แท่นหรือว่าปากกานะกด แล้วก็เสียบล็อกแบบนี้นะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่เรา นำมาใส่นะฮะก็คันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่เครื่องยนต์ ไม่ได้วิ่งแรงๆนะแล้วก็สายพานรูดพังไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจัดอะไหล่แท้นะเบิกศูนย์นะให้นะครับสำหรับคันนี้ โชคดีที่เจอก่อน ไม่งั้นพังเสียหายแน่นอนอ่ะ ให้ทีมงานเราประกอบเข้าไปนะแก้ไขน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะมาเจอตัวดันสายพาน timing นะฮะ เสียอีกหนึ่งตัวก็ต้องเปลี่ยนนะสำหรับคันนี้นะใน Toyota Vigo เครื่องยนต์ 1KD นะตอนนี้เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ จบแน่นอน